โอเคยินดียินดีต้อนรับสู่ LASNOCHES PlayStation นะฮะ ก็วันนี้ มาเล่นเกม Ultraman Fighting Evolution สาม เช่นเคยนะฮะไปลุยในเรื่องเนื้อเรื่องของ Ultraman LEO กันนะครับ ในเรื่องของ Ultraman LEO นะฮะ เป็นตอนตอนนี้เป็นตอนกำเนิด LEO เลยก็ว่าได้นะฮะ อยู่ดีๆมีสึนามิถล่มเมืองนะฮะ
東京を大津波が襲う。それはマグマ星人率いる双子怪獣
สึนามิถล่มเมืองแล้วก็มีสัตว์ประหลาดฝาแฝดนะฮะ
シラスとブラックシラスの仕業だった。
ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว
このままでは日本は沈没する。街を破壊し尽くす前に
มนุษย์ต่างดาวตัวนี้เป็นคนควบคุมสองสัตว์ประหลาดนี้อยู่นะฮะ
奴らを止めるのだ。
ต้องสู้กับมัน อุลตร้าแมนเซเว่นก็อุลตร้าแมนเลโอเนี่ยเนื้อเรื่องมันอ่ะมีอุลตร้าแมนเซเว่นเข้าอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ เอามาเลยหนู อุ้ยแรงแรง ป่าที่หลบอ้าวหลบไม่พ้นอีก มา เฮ้ยโดนจนได้ โดนแล้วครับ จังๆเลยจังหวะนี้ ขอโทษ ทำไมมันโหดจังดาบมันยาวมากเลยนะครับหลบไม่พ้นว่ะ หลบได้เว้ย แม่งจิ้มแรงมากครับ ชีวิต โดนอีกแล้ว ตายไหมเนี่ย อืมคราวนี้กันได้ครับ โอ้มันเรียกสัตว์ประหลาดนะฮะเนี่ยสัตว์ประหลาดฝาแฝด เอ้ามาชนเราเฉยเลย โอ้โหเมื่อกี้เลือดก็น้อยอยู่แล้วนี่น้อยกว่าเดิมอีก เออ โดนแล้วโดนอีกแล้ว กันได้เว้ย อย่างน้อยขอเราใช้สักท่าหนึ่งได้ไหมอือหือ เอามันไม่ใช้นะครับท่า อ๋อก็โดนอีก เออ มามีเท่าไหร่ปล่อยไม้หมดเลยมา โอ้โหกำลังจะใช้ท่าโดนไอ้นี่ เออ กำลังจะใช้ท่าเลยโดนสัตว์ประหลาดมันช่วยไว้อะ จบเลยครับชีวิต เอื้อตาย ไม่รอดครับ
卑怯なマグマ星人の攻撃にやられ、もはや力尽きようとしているセブン。その時、赤きウルトラ戦士がセブンを助けに現れた。
เซเว่นสู้ไม่ไหวฮะ พลังดับไปแล้ว นี่พระเอกมาเลโอมาครับผม นะคราวนี้เป็นต้นแมนเลโอนะครับ เดี๋ยวมันระวังมันเรียกสัตว์ไอ้นั่นอีกแล้วกัน อะไรแล้วอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว หลบได้เว้ย มาสัตว์ประหลาดเหรอ หมุนมั่งมันหมุนเราก็หมุนครับ มาดิ ชวับปืบปืบหัวขาดเรียบร้อย สัตว์ประหลาดหัวขาดมันก็หนีไปเลยนะครับ อ่าเป็นไงมันเก่งแต่ลุมเนาะตัวตัวก็หนีไปเลยครับ โอเคเจอกัน part หน้า